ครับ สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อวานแนวทางที่แอดให้ไปฮานอยกับลาวก็เข้าอยู่สองน้อยนะครับ แต่เลขวิ่งเลขรูดนี่ก็เข้าอยู่ทั้งหมดนี่เข้าอยู่เจ็ดเที่ยนะครับ ที่แอดให้ไปก็มีแปดมีแปดมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์นะครับ อืมถ้าผู้ใดไปวิ่งก็ได้ได้กำไรอยู่ครับเมื่อวาน <coughs> สำหรับมื้อนี้แอดก็มีเลขมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับสำหรับเป็นแนวทางนะครับเด้อเลขมื้อวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายนแอดก็มีได้อยู่สามตัววิ่งรูดได้คือเก่านะครับเด้อมีหนึ่งมีเก้ามีสี่นะครับ <coughs> มีหนึ่งมีเก้ามีสี่ผู้ใดอยากวิ่งก็วิ่งผู้ใดอยากรูดก็รูดได้นะครับ แต่ว่ารับรองกับเขาคือเก่าล่ะครับ ส่วนหนึ่งก็สิมีหนึ่งอย่างแน่ก็สิมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่นะครับแล้วก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกนะครับ อันนี้คือเป็นเลขประจำวันนะครับเก้าก็มีอยู่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับเอ่อเก้าแปดนะครับโอ้โหเก้าแปดครับ แล้ววันนี้สี่สี่มื้อนี้ก็สิมีอยู่สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ แล้วก็สี่หกนะครับ แล้วก็สี่แปดนะครับอ้าวนี่ก็เป็นเลขมื้อนี้นะครับ ที่แอดคำนวณได้ อันนี้คือสูตรของแอดเด้อครับบอกก่อนอ่าถ้าผู้ใดมักก็ขอให้จัดนะครับถ้าผู้ใดขัดก็จั่งผ่านนะครับเนาะเอาสุดท้ายนี้แอดบ่มีหยังหลายครับ ขอให้เอ่อขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับซื้อน้อยใดก็ให้แตกน้อยนั่นนะครับเนาะทั้งขอให้ เอฟ ซี กดติดตามกดแลเอ่อแชร์กดไลค์นำนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ